เคยเป็นไหม อยากเข้ามหาวิทยาลัย แต่ไม่รู้ว่าบรรยากาศการเรียนเป็นยังไง อาจารย์สอนแบบไหน หรือแม้แต่เรียนจบไปแล้วเราจะเป็นยังไง ข้อมูลในเว็บไซต์ก็ดูเป็นทางการมากเกินไป ส่วนรีวิวในโซเชียลก็กระจัดกระจาย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าชีวิตจริงในมหาวิทยาลัยนั้นเป็นแบบไหน จากผลสำรวจของเราผ่านการสัมภาษณ์และแบบสอบถาม พบว่านักเรียนมัธยมปลายจำนวนมากมีปัญหาในการเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย พวกเขาไม่แน่ใจว่าคณะที่เลือกนั้นตรงกับตัวเองจริงหรือไม่ และขาดโอกาสได้รับข้อมูลจากรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์โดยตรง แล้วถ้าคุณต้องเลือกคณะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปอีก 4 ปี โดยมีข้อมูลแค่เพียง 10% ของความเป็นจริง คุณจะเสี่ยงเลือกมันไหม EDUBRIDGE คือแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อรุ่นพี่และรุ่นน้อง ให้สามารถแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตในมหาวิทยาลัยได้อย่างตรงไปและตรงมา เราสร้างพื้นที่ให้ทั้งนักเรียนมัธยมและนักศึกษาได้มาแชร์ประสบการณ์ แลกเปลี่ยนคำถามและคำตอบที่หาไม่ได้จากแหล่งข้อมูลทางการ ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram โครงการนี้ไม่ได้เป็นแค่ช่องทางให้ข้อมูล แต่มันคือสะพานที่ช่วยให้นักเรียนมัธยมตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และที่สำคัญนักศึกษาก็จะได้มีโอกาสถ่ายทอดประสบการณ์จริง สร้างวัฒนธรรมการแบ่งปันความรู้ในสังคมการศึกษาไทย และเราต้องการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์ม และขยายเครือข่ายของรุ่นพี่จากหลายมหาวิทยาลัย เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่น้องๆได้รับนั้น เป็นข้อมูลจริง จากคนที่เคยผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว EDUBRIDGE ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์ม แต่มันคือสะพานที่จะช่วยให้การเลือกอนาคตของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น สามารถติดตามเราได้ที่นี่ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของ EDUBRIDGE กันเถอะ